ต่อไปเชิญท่านเท่าพิภพ ตามด้วยท่านพิสิทธิ์นะครับ
ท่านประธานสภาที่เคารพกับผมนายเท่าพิภพ ลิ้มจิตรกรสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบแบ่งเขตกรุงเทพมหานครธนบุรีคลองสานบางกอกใหญ่ พรรคก้าวไกลครับต้องก้าวไกลให้ไทยก้าวหน้า ก็วันนี้ผมก็ขอร่วมอภิปรายนะครับซักถามในเรื่องของพรก.ค้ำประกันเงินกู้กองทุนน้ำมันนะครับที่รัฐบาลได้เสนอด่วนเข้ามาในสภาของเรานะครับก็ขอบคุณที่เสนอเข้ามาแล้วก็ได้อภิปรายกันนะครับทั้งนี้เนี่ยผมจะสอบถามนะครับ ไปทางรัฐบาลนะครับว่า สิ่งที่เพื่อนโดยไม่ซ้ำกับเพื่อนสมาชิกหลายๆคนที่ได้อภิปรายไปนะครับก็เนื่องจากผมเป็นสสเขตเนี่ยผมก็ได้ไปสอบถามกับคนหลายคนนะครับว่าการประกันของรัฐบาลเนี่ยก็มีแต่การประกันน้ำมันดีเซลโดยมีข้ออ้างที่สมเหตุสมผลอยู่บ้างนะครับก็เรื่องของน้ำมันดีเซลใช้ในการเกษตรแล้วก็ใช้ในภาคขนส่งรถขนส่งขนาดใหญ่ถ้าไม่ประกันเรื่องดีเซลต้นทุนการขนส่งและการเกษตรเนี่ยจะสูงเกินไปและทำให้ สินค้าอย่างอื่นเนี่ยแพงขึ้นด้วยอันนี้พอเข้าใจได้ครับ แต่ทางพรรคก้าวไกลและตัวผมเองคิดว่าถ้าหากจะช่วยเหลือประชาชนจริงเนี่ยเราก็ควรจะช่วยเหลือนะครับโดยเฉพาะเจาะจงเป็นกลุ่มไป ไม่เถียงครับ ในการประกันให้เกษตรกรกับขนส่งแต่ก็ควรจะออกเป็นคูปองให้เขาไปเพื่อจะใช้เป็นตัวทดแทนน้ำมันนะครับการรับประกัน ช่วยอุดหนุนน้ำมันดีเซลอย่างเดียวเนี่ยท่านประธานเอาง่ายๆครับ เราไปดูใต้ใต้สภาใต้ถุนสภาใต้จอดรถเนี่ยครับ ของท่านผู้ทรงเกียรติหลายๆท่านนะครับ คือไปดูครับเป็นรถเบนซ์ครับ และรถเบนซ์เนี่ยเป็นรถเบนซ์ที่ใช้ดีเซลกันหลายคันนะครับถามว่าการอุดหนุนน้ำมันดีเซลอย่างเงี้ย เราควรอุดหนุนให้คนที่ขี่รถเบนซ์ หรือคนที่ขี่ รถมอเตอร์ไซค์ที่ใช้เบนซินอย่างผมมากกว่ากันครับ ผมขี่มอเตอร์ไซค์มาสภาครับท่านประธานเมื่อวานเนี่ยน้ำมันเหลือขีดแดงขั้นสุดนะครับผมไปเติมเต็มถังครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับ Honda Dream ของผมเนี่ยจะอยู่ได้ประมาณหนึ่งสัปดาห์ตอนผมเป็นสสใหม่ๆเนี่ยผมไปเติมเนี่ยร้อยบาทนะครับ ก็ถีบตัวขึ้นสูงด้วยปัจจัยที่ท่านได้พูดมาทั้งหมดแหละครับ คนเหล่านี้ครับคนที่หาเช้ากินข้ามมากมายก็ใช้น้ำมันเบนซินเป็นต้นทุนการผลิตของเขาต้นทุนทำมาหากินครับ อย่างพี่วินมอไซค์นะครับหน้าปากซอยจรัญซอยสามที่ผมไปถามเนี่ย เขาก็ไม่ได้รับการอุดหนุนใดๆเลยจากรัฐบาลนะครับทั้งที่ตรงนี้แหละครับ การที่ขึ้นค่าน้ำมันเนี่ยน้ำมันแพงสุดท้ายส่งผลต่อคนที่ไม่ได้อยู่ที่ร่ำรวยติดอยู่ใกล้กับรถไฟฟ้านะครับที่เดินขึ้นรถไฟฟ้าได้แต่เขาอยู่ในซอยค่าวินมอเตอร์ไซค์ก็แพงขึ้นก็ส่งผลกระทบต่อค่าครองชีพของประชาชนเช่นกันคนเหล่านี้อยู่ไหนครับก็อยากจะไปถามว่าคนเหล่านี้อยู่ในสมการที่ท่านคิดออกนโยบายบ้างหรือเปล่า พี่ตุ๊กตุ๊กนะครับที่อยู่หน้าตลาดเงินวิจิตรนะครับ บริเวณถนนเจริญรัตน์เขตคลองสานใกล้ๆกับศูนย์ประสานงานของผมเองที่เปิดขึ้นใหม่เนี่ยเขาก็บ่นเหมือนกันครับว่าแม่ค้าก็มาบ่นกับผมเหมือนกันว่าตุ๊กตุ๊กเนี่ยราคาแพงขึ้นเพราะตุ๊กตุ๊กเนี่ยก็ใช้น้ำมันเบนซินแล้วก็เป็นต้นทุนที่เขาขนส่งอาหารของสดเนี่ยจากตลาดไปร้านค้าของเขา คนเหล่านี้อยู่ไหนครับ คนเหล่านี้รัฐบาลเห็นเขาว่าเป็นต้นทุนในการผลิตแล้วควรจะช่วยอุดหนุนหรือไม่นะครับ แล้วหลายๆคนนะครับเราเห็นนะครับในท้องถนนทั่วไปเนี่ยผมก็จอดเคียงบ่าเคียงไหล่กับพี่แก๊ปพี่โรบินฮูดอะไรอยู่ตามแยกมอไซค์เนี่ย เราก็เห็นเขาเยอะมากนะครับบางครั้งเขาจำผมได้ก็เกิดการทักทายเป็น conversation หกสิบวิบ้างหนึ่งนาทีอ่าหนึ่งร้อยวินาทีบ้างนะครับแล้วแต่ว่าโชคจะประสบพบเจอกันยังไงนะครับเขาก็บ่นครับเรื่องต้นทุนของเขา มีหลายเรื่องที่เขาบ่นครับ การเอารัดเอาเปรียบของอ่า เขาเรียกว่าแอปพวกนี้ด้วยนะครับที่เขาหางานได้ยากขึ้นส่วนแบ่งเขาน้อยลง รวมถึงต้นทุนของเขาที่ออกจากบ้านแต่ละวันเนี่ยเขาเติมน้ำมันวันละแบบสองร้อยกว่าบาทสามร้อยกว่าบาทนะครับ คนเหล่านี้อยู่ไหนครับ กองทุนน้ำมันเนี่ย ที่รัฐอุดหนุนไม่ได้มีคนเหล่านี้อยู่ในสมการเลยดังนั้นเนี่ยข้อเสนอของผมนะครับที่จะไปถามนะครับของทุกท่านเนี่ยก็คือ ทำไมเราไม่อุดหนุนน้ำมันหรือให้คูปองเนี่ยใช้เงินกองทุนน้ำมันเนี่ยให้คูปองเป็น คนเป็นจำพวกไปนะครับที่ประกอบอาชีพที่เกี่ยวข้องจริงๆไม่ใช่เหมารวมที่จะบอกว่าดีเซลเนี่ยก็คือการขนส่งหมด ดีเซลที่ใช้รถเบนซ์นะครับ มันมันมันมีนะครับท่านประธานดังนั้นเนี่ยก็อยากให้ท่านทางคณะรัฐมนตรีที่มาตอบวันนี้เนี่ยตอบคำถามผมหน่อยครับว่าทำไมไม่มีมาตรการให้กับเบนซินของผู้มีรายได้น้อยบ้างนะครับจากเสียงของตัวแทนประชาชนคนเล็กๆที่ขี่มอเตอร์ไซค์เหมือนกันครับถ้าท่านไม่สามารถตอบคำถามผมได้ผมก็ขออนุญาตโหวตไม่เห็นด้วยกับพรก.นี้ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับต่อไป